panda ตกน้ำแล้วเฮ้ยเฮ้ยเหมือนผู้ประสบภัยน้ำท่วมเลย
แล้วนี่เลือดอะไรอ่ะ
เลือดออกคางอะคางแตกหรือเปล่า
กุ๊กกุ๊กลองเงยหน้าดูสิ เฮ้ย
อะไร
คางแตกแล้วพี่กุ๊ก
pandakookkook
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พี่กุ๊กกุ๊กนะคะ และนี่ก็ panda โอ้โห เดินไปแล้ว วันนี้นะคะ เราจะพา panda มาหาปลา และไม่ใช่หาปลาธรรมดานะคะ เป็นการขึ้นเรือครั้งแรก
A few moments later.
นี่ก็คือเรือของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เย้
โอ้ ลำใหญ่อลังการมากเลยพี่กุ๊ก
ใช่ แต่ประเด็นคือ panda จะนั่งเรือยังไงครั้งแรก
จะขึ้นยังไง
จะขึ้นยังไง
ดู panda เตรียมพร้อมแล้วใส่เสื้อชูชีพเรียบร้อยแล้วนะพี่กุ๊ก
เป็นผู้ชายทำไมใส่สีชมพูอ่ะ
panda เป็นแบบผู้ชายหวานนะคะไป
จะโดดลงน้ำแล้วอ่ะ
อ่ะพี่แสง อันดับแรกเราต้องมีเรือก่อนเอ้ยมี เสื้อชูชีพ
ใช่เพื่อความปลอดภัยช่วยพี่กุ๊ก
เพื่อความปลอดภัยนะคะ นี่เราใส่เสื้อชูชีพคู่กับ panda เลยนะ
ว้าว เดี๋ยวกุ๊ก รัดไม่ได้เหรอ
แน่นนะ
จริงจัง
ไส้มันเล็กไปอะ
แมว
มันก็ได้นะแต่มันอึดอัด โอ้โห พี่แสงได้ไหม
แหมดูผอมเลยนะ
หุ่นดีจะได้พี่กุ๊กกุ๊ก
นี่เป็นขั้นตอนที่ยากที่สุดนะคะนั่นคือการเอาเรือลงนะคะ เอาเลย
ทำไมมา panda ใส่ไปก่อนเลยล่ะพี่กุ๊กกุ๊ก
โอ้ panda หนักแบบเกือบ100 โลอะ
เราต้องช่วยกันยกข้างหน้าหรือเปล่า
ยังไงคะ
ได้ไหมนะพี่กุ๊กกุ๊ก
เราเอาเรือลง
กุ๊กดูเปราะบางเหลือเกินพี่กุ๊กกุ๊กอะ
พี่แสงเร็วๆสิ
โอ้ย panda ตกน้ำเฮ้ยเฮ้ย panda ตกน้ำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่กุ๊กกุ๊ก panda ตกน้ำแล้วเฮ้ยเฮ้ย panda จมน้ำพี่กุ๊กกุ๊ก
panda ขึ้น
panda เกือบจมน้ำพี่กุ๊ก
เดี๋ยวพี่กุ๊กกุ๊กขึ้นก่อนนะคะ
พี่กุ๊ก
ไปแล้ว มาแล้วมาแล้ว
นั่งลงนั่งลง
โอ้ โอ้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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไป ได้ยังไงนะ panda ใจเย็น panda ใจเย็นทุกคนคือตอนนี้ panda กลัวมากเลยค่ะพวกเขาอ่ะไม่เคยขึ้นเรือเลย panda ไม่เป็นไรนะ panda อยู่กับ
เดี๋ยว พี่แสงพาเรือเข้าหาฝั่ง
มันหนักอ่ะ
ไปได้ไหมพี่แสง
มันหนักอ่ะ
ไม่ work เหรอ เย้
เออ ขา panda สั่น
ไปแล้ว ทุกคนเราจะออกหาปลาแล้วนะคะ ไป
A few moments later.
เหมือนพี่แสงจะรีบเข้าเลยพี่กุ๊กกุ๊ก
เป็นยังไง panda เฮ้ย เขาจะแบบลงตลอดเลยอ่ะ โอเค
ไอ้ panda ขาสั่นแล้วน่ะ
panda ไหวไหม ไหวไหมจะลงไหมหรือจะไปต่อ
โอ้ยขนคิงบอลูกอ่ะ
ไปต่อหรือพอแค่นี้ ฮะ
เหมือนผู้ประสบภัยน้ำท่วมเลย
หนึ่งสองสาม
สองไป โอ้ย อย่าเพิ่งไป มันไม่ถ่วงน้ำหนัก
ตอนเนี้ยมีความรู้สึกว่าคางแตกก็บอกไม่รู้
เฮ้ย หรือคางแตกพี่กุ๊กมีเลือดตรงนั้นด้วยฮะตรงขอบเรือ
ฮะ อะไร
ฮะ
เฮ้ย
มีเลือดตรงขอบเรือด้วยฮะ
ต้องขบเรือ เฮ้ย ไปพี่แสงพายไป
พี่กุ๊กก็ต้องแห่ขึ้นก่อนสิแห่มันดึงเรือไว้อะ
ทุกคนนี่มันเป็นการหาปลาที่ยากที่สุดในชีวิตเลยค่ะ
ได้ไหมพี่กุ๊กเฮ้ยเต็มเลยพี่กุ๊ก
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เต็มเลยเนี่ยใบไม้อะ
ยังไม่ได้เอาขึ้น
อ๋อเหรอ เป็นไงบ้างน่ะ
อ๋องั้น
เอา panda ขึ้นก่อนไหม
panda ขึ้น panda ขึ้น
ไปทำนี้ไปทำนี้เนาะ
ไป panda ขึ้นไปเลยโอ้โห
ไปทำนี้ เอาขึ้นทางนี้ไปออกทางนู้น panda
โอ้ยนี่มาดูสินะคะทุกคนว่าเราอะได้ปลาอะไรบ้างอู้
panda อย่าลงนะ
panda
กลับมา น่าจะชอบเล่นน้ำนะ
กำลังแบบวัยเรียนรู้อ่ะ
มา
โอ้ย
ดูสิ่งที่ได้
ปลาเต็มเลยหรือเปล่าพี่กุ๊กกุ๊ก
ใช่
มันเกี่ยว
โอ้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยดิ้นดิ้นดิ้นโอ้ดิ้นใหญ่เลยดิ้นใหญ่เลยเนี่ยดิ้นใหญ่เลยเนี่ยดิ้นใหญ่เลย โอ้ โอ้โอ้เนี่ยพี่แสงได้อะไรบ้าง
ไม่มีสักอย่าง
ดิ้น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 
ออกแรงพายแทบตาย
ดิ้นกันไม่ลง ดิ้น
เมื่อกี้เห็นดิ้นอ่ะเห็นแต่คนกับหมาดิ้นในเรือ
ดิ้นดิ้นดิ้น กลัวตกมากแล้วเมื่อกี้ panda แบบชนแบบโอ้โหสนั่นหวั่นไหว
เฮ้ย
อะไร
panda ชนคางเลยพี่กุ๊กน่ะ
อะไรเหรอ
เฮ้ยเลือดเต็มเลยอ่ะ
อะไร
เลือดออกคางอ่ะคางแตกหรือเปล่า
กุ๊กลองเงยหน้าดูสิ เฮ้ย
อะไร
คางแตกแล้วพี่กุ๊ก
ไม่กล้าจับเฮ้ยอย่าไปจับดีมือสก
เป็นลมแบบ
เป็นลมในน้ำไม่ได้ไม่ได้
โอ้ โอ้ตูดก็เปียกเฮ้ยเฮ้ยแล้วนี่เลือดอะไรอ่ะ
ทำไงดีอะ
โอ้ย
บอกนะ
เลือดเยอะเลยอ่ะ
เลือดจากคางเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยทำไมมันเยอะขนาดนี้
ก็เมื่อกี้ปึกยังไงโอ๊ย โอ๊ยทำยังไงดีอ่ะ
เรามัวแต่จับ
นั่นน่ะสิ
panda ไง
โอ๊ยโอ๊ยแล้วน้ำก็สกปรกเมื่อกี้น้ำกระเด็นเข้าเต็มหน้าเลยอ่ะแล้วกินเข้าไปอึกหนึ่งอ่ะรสชาติแบบเหมือนอันนั้นเลยอ่ะ
โอ้ย อี
เหมือนน้ำชาเขียวเน่า
มันเป็นน้ำตะไคร่น้ำไงพี่กุ๊ก
หรอ
งั้นขึ้นมา ล้างแผลทำแผลก่อนดีกว่า
แล้ววันนี้ล่ะปลาไม่ได้สักตัวเนี่ย
โอ้ยสงสัยวันนี้ mission fail แล้วพี่กุ๊ก
ไปล้าง แผล ไปทำแผลก่อนเถอะ
ทำแผลล้างตัวกันพี่กุ๊กล้างตาด้วย
โอ๊ย
เข้าตาไม่ใช่เหรอ
ฮะ
น้ำเข้าตาไม่ใช่เหรอน้ำ
ใช่
ไม่สะอาดอ่ะ
ไป ภารกิจล้มเหลว
พี่กุ๊กแบบกระจอกมากเลยอ่ะ ต้องดูฝีมือพี่แสงนี่
เราต้องยืนให้ได้ก่อนนะทุกคน ค่ะ3 2มันได้ มันต้องได้สิ
ใช่มันต้องได้สิพี่แสง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ โห
ได้มา เยอะแยะเลย
ใบไม้เหมือนกันเลยพี่แสง
ของไม่ตกมันละไปซื้อกินเหมือนเดิมดีกว่า
เอ๊ะหรือมันจะไม่มีปลาพี่แสง หรือว่าเราทอดแหไม่เป็นพี่แสง
โอ้นี่ไง ขนมปังที่เราโยนไว้อะไม่มีอะไรมากินเลย
เออใช่
แสดงว่ามันไม่มีปลาดิ
นั่นสิ
มาเสียเที่ยวจริงๆเลย
หรือว่าทอดแหเขาต้องใช้กระทะกับน้ำมันพี่แสงแล้วทอด